สวัสดีครับวันนี้ก็ วันแม่นะครับก็จะมาร้องเพลงของก๊อตจักรพันธ์เพลงเกี่ยวกับแม่นะครับชื่อเพลงว่าอุ่นรักจากตักแม่นะครับยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ หนึ่งในดวงใจ คนที่คอยมอบความห่วงใยให้ลูกทุกยาม สองมือแม่ใช้รักแท้เขียนใจให้งาม จนลูกแรงพ่อก้าวข้าม ปัญหาร้อยพัน อบอุ่นคลายถูกโอบกอดดังเคยทุกวัน นานเนิ่นนานไม่เคยผันแปร อุ่นไอแห่งรักแท้ ตักแม่ที่มอบให้ ได้แนบนอนคราใด ดวงใจก็ถูกดูแล เหนื่อยล้าเพราะงานหนักช้ำรักเจ็บจากรอยแผล ไม่เหลือใครก็ยังมีแม่ ให้รักแท้อยู่ทุกยาม บ้านเกิดเคยเนา ภาพความหลังของคืนวันเก่ายังคงงดงาม แม้วันนี้ถึงจากมาแสนไกลก็ตาม เสียงของแม่ยังถามทุกสุข ในใจทุกวัน อบอุ่นคลายถูกโอบกอดดังเคยทุกวัน นานเนิ่นนานไม่เคยผันแปร อุ่นไอแห่งรักแท้ ตักแม่ที่มอบให้ ได้แนบนอนคราใด ดวงใจก็ถูกดูแล เหนื่อยล้าเพราะงานหนักช้ำรักเจ็บจากรอยแผล ไม่เหลือใครก็ยังมีแม่ ให้รักแท้ อยู่ทุกยาม ไม่เหลือใครก็ยังมีแม่ ให้รักแท้ อยู่ทุก ยาม